หนึ่งบาทสองบาทที่นับไว้ เด็กน้อยบวกเลขไว้ในใจ
วันที่ ยี่สิบ มกราคม คุณสมบัติของเพื่อนที่ดี พ่อบอกกับลูกว่าการรู้จักตัวเองจะพาให้ลูกรู้จักผู้อื่น ทำให้ลูกแยกแยะคนออกได้ ว่าใครดีใครไม่ดี เมื่อแยกแยะคนออก ลูกก็จะไม่เสียเวลาไปยุ่งกับคนที่ไม่ดี และไม่อยู่ในอาการหลงทาง เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินทอง เคล็ดลับของการที่ลูกจะทำให้เกิดอาการรู้จักตนเองได้ ก็คือการที่ลูกมีสติระลึกรู้ว่า ลูกกำลังทำอะไรอยู่ และสิ่งที่ลูกกำลังทำอยู่นั้น ลูกกระทำมันเพราะอะไร อะไรบงการให้ลูกกระทำมัน มันเป็นความรู้สึกในใจ แบบใดที่บงการลูกอยู่ ลูกรู้สึกอย่างไร เมื่อได้กระทำพฤติกรรมเช่นนั้นลงไป และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับลูก ลูกพอใจหรือไม่พอใจมันอย่างไร ในการต่อมาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้สอนอะไรแก่ลูกบ้าง ทั้งหมดที่พ่อหยิบยกให้ลูกได้พิจารณาตั้งคำถามต่อพฤติกรรมที่ลูกจะแสดงออกมา คือการตั้งคำถามต่อสติของลูก ในเชิงถามตอบถึงต้นเหตุและผลลัพธ์ของพฤติกรรม ยกตัวอย่างให้ลูกเข้าใจง่ายๆ ถ้าลูกชอบพูดจาตลกโปกฮา มีความสุขกับการได้นึกคำพูดกระเซ้าเย้าแหย่เพื่อน เพื่อเรียกเสียงหัวเราะในกลุ่มเพื่อน ลูกลองตั้งคำถามดูสิว่า ลูกเป็นหัวโจก สร้างเรื่องเพราะอะไร บงการให้ลูกทำ ใช่เพราะลูกอยากเด่น อยากเรียกร้องความสนใจ หรือไม่ หรือสาเหตุอื่นใดกันแน่ แล้วหลังจากที่ลูกทำสำเร็จ ประโยชน์ที่ตกสู่ลูกคืออะไร ลูกอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ต้องขัดแย้งกับเพื่อน เพราะคำพูดของลูกแท้ๆ ซึ่งจริงๆแล้ว หากลูกไม่พูดอะไร ปัญหาก็ไม่เกิด แล้วความจริงของเรื่องที่เกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ลูกไม่สมควรพูด เพราะมันไม่ได้ประโยชน์ มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดอยู่แล้ว ลูกพูดเพราะลูกเผลอสติเอง เกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าปลาหมอตายเพราะปาก โทษภัยที่เกิดขึ้นกับลูกทำให้เพื่อนโกรธได้ กลายมาเป็นบทเรียนชีวิตของลูก ทำให้ลูกรู้จักตัวเองต่อเรื่องการพูดที่ไม่เกิดประโยชน์ วันนับจากนี้ ลูกจะไม่กระทำเรื่องที่ไม่สมควรกระทำอีก เมื่อลูกเข้าใจเวรภัยเรื่องนี้ได้ชัดเจน และถูกต้องแล้ว ความเข้าใจจะพาให้ลูกอ่านคนออก ว่าคนที่ยังพูดมาก แม้จะพูดให้ลูกหรือใครๆฟังแล้วตลก แต่ไม่ได้สาระประโยชน์ เป็นคนที่ลูกต้องอยู่ในอาการระวัง เพราะคนประเภทนี้มีนิสัยที่ลูกเคยมี แต่ในปัจจุบัน ลูกเลิกนิสัยนี้แล้ว คนคนนี้ จึงยังเดินตามหลังลูกอยู่ ซึ่งลูกจะไว้ใจคนที่สร้างเวรภัยให้กับตัวเองไม่ได้ สรุปความว่า คนแบบนี้ไม่ใช่กัลยาณมิตร ไม่ใช่เพื่อนที่ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเพื่อนคนนี้จะยังไม่ใช่เพื่อนที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นเพื่อนกับเราไม่ได้ หากเขามีคุณสมบัติที่สำคัญดังต่อไปนี้ ที่เมื่อลูกตรวจสอบแต่ละข้อแล้ว ลูกให้คะแนนว่าเขาสอบผ่าน นั่นคือ หนึ่ง น่ารัก มีความเป็นกันเอง สอง น่าเคารพนับถือ ดูเป็นที่พึ่งได้ สาม มีความรู้จริง น่ายกย่อง และน่าเอาอย่าง สี่ พูดเป็น รู้ว่าอะไรควรพูด คิดก่อนพูดเสมอ ห้า รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หก อธิบายเรื่องที่เข้าใจยาก ให้เข้าใจได้แบบง่ายๆ เจ็ด ไม่ชักนำในทางเสื่อมเสียพาชีวิตไปสู่เรื่องเหลวไหล พ่อหวังว่าวันนี้ ลูกน่าจะเลือกคบเพื่อนได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะ
จากดวงใจ ปรารถนา เด็ก น้อยหวังจะได้มา ดินสอกด เพียงดามเนิน